ฮะ
<laughs> เพราะว่าเวลาปลูกอะใส่เสริมข้างบนเนี่ยก็จะดี
สวย ใช่ไม่ให้รากมันเดินเร็วหน่อย
อะไรครับ
ใช่ครับ
ไม่เอาปุ๋ยไปด้วยเลย
อีกอย่างคือมันมีพื้นที่อยู่ ถ้าใส่ปุ๋ยปุ๊บมันก็จะอัดต้นไม่ให้ขยับ
อืม
ไปในตัว
พรุ่งนี้จะไปส่งใช่ไหม
พรุ่งนี้
ส่วนที่เหลือก็เอาไปส่ง
ไม่ใช่ของคุณลุง
อ๋อ
คนละสวน
คนละสวน
คนละสวนสวนนี้ไม่เอาผมเอา 126ถุง
ครับ อ่า ก็แกเตรียมหลุมมา
เอา126 ถุง
วันนี้ไม่มีตังค์
แล้วแต่คือเอาไปใส่ตอนปลูกเลยก็ดี
ไม่เอาเลยเหรอ มันจะกินอะไรแล้ว
เออเดี๋ยวจะกินอยู่นั่นแหละ
<laughs> มันหากินอยู่นั่นแหละ แล้วงั้นก็เอาของพี่เขาใส่ดันไปหน่อย มันจะได้ไม่นั่นใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
ยังไม่ได้จะเขียนบินยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ
ครับ อันไหน
ปุ๋ยยังไม่ได้คิดนะ
ปุ๋ยไม่ได้คิดเราก็ใส่เลยเดี๋ยวเราค่อยคิด
อ่า
เดี๋ยวโอนเลยไหม
ได้ได้
นั่นไงเห็นไหม มีปัญหา โอนไม่ให้ไปซะแล้ว
อืม
<laughs> เพราะเดี๋ยวมันจะไหลไงคะ เดี๋ยวมันจะไหล
เอาปุ๋ยดัน
ใช่ค่ะ ปกติไปแบบนี้หนูไม่ให้ไปเลยนะเมื่อก่อนอะ แต่ลูกค้ามีคนหนึ่งไม่ยอมไม่เป็นไรผมรับผิดชอบเองโอ้พี่หนูเลี้ยงมาเป็นปี แล้วไปเฉาเพราะมันโดนลมตีแล้วมันไม่โอเค แต่พอหลังๆมาเขามัดแล้วเขาห่อไปไปถึงบอกแกะออกสวยงามเหมือนเดิม ภูเขียวผ่านราชภัฏไปใช่ไหมคะ
โอ้ราชภัฏอยู่ชัยภูมิ
อืม
ภูเขียวเลยชัยภูมิไปอีก80 โล
โอ้
ติดกับชุมแพ
ติดกับชุมแพ
ห่างจากขอนแก่น80
แล้วตกลงเป็นของจังหวัดอะไร
ชัยภูมิ
เป็นของจังหวัดชัยภูมิ
มันเป็น เขตต่อขอนแก่น
โอ้ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชัยภูมิหรือคนขอนแก่น
เวลาไปตลาดไป บิ๊กซีโลตัสกับไปขอนแก่นชัยภูมิไม่ได้มาทันทีหรอก
ใช่ไหมคะ มันอยู่ใกล้กว่าใช่ไหม
มันสะดวก
สะดวกกว่าบางทีเขตรอยต่อเนาะบางทีถามความรู้สึกของคนตรงนั้นเนาะ บางคนแบบ เวลาจดหมายเนี่ยบอกนครนายก แต่บ้านติดกับอีกจังหวัดนึงอย่างเงี้ยเหมือนอันนี้ของพี่เหมือนกัน บอกเป็นคนขอนแก่นไอ้บอก
ถ้าจะว่าไปซื้อเสื้อผ้าไงไปแต่ขอนแก่นเหรอไม่ได้มาชัยภูมิบางที
ใช่ ความรู้สึกน่าจะเป็นคนขอนแก่น ยิปซัม ใครที่ต้องการต้นนะคะช่วงนี้ก็มารับได้เลยนะคะคนที่ฝากเลี้ยงไว้ทุกรุ่นนะคะทุกรุ่นพร้อมแล้วนะคะมารับต้นได้เลย นะคะ สวยงามนะคะ ต้นใหญ่ โคนสวย
นัดวางก่อนด้วยนะครับ
มารับได้เลยนะคะแต่นัดล่วงหน้านะคะ คืออย่าโผล่มาไม่นัดนะคะ ต้องนัดล่วงหน้านะคะ นัดล่วงหน้า อย่างน้อย1วันให้ได้เตรียมตัวเตรียมต้นออกมาให้นะคะ ไม่งั้นก็เราลดน้ำแล้ว นะคะ เวลาขนย้ายจะไม่ลดน้ำให้นะคะ ถ้าลดน้ำแล้วรากมันจะช้ำนะคะ แจ้งล่วงหน้าเราจะได้เอาต้นออกมานะคะ
รอดหมด100%
โอเคนะคะ